สำหรับชาวราศีเมษ สำหรับชาวราศีเมษนะครับผมโอเค ในเรื่องของการเงินคุณได้ Page of Cups ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วนะว่าแล้ว นี่คืออะไรนี่คือสถานการณ์ที่คุณเองไม่อยากจะเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องแน่นอนครับถึงแม้ว่าเขาจะหยิบยื่นความช่วยเหลืออะไรบางอย่างเพราะคุณจะคนคนนี้ที่เข้ามาช่วยเนี่ย นะคนคนนี้ที่เข้ามาช่วยเขาจะไม่ได้มีคอมมิชเมนต์กับคุณนะครับผมเขาจะเข้ามาช่วยเหลือคุณก็ต่อเมื่อ เขารู้สึกว่าเขาต้องการอะไรตอบแทนจากตัวคุณเท่านั้นนะครับผมโอเคไหมชาวราศีเมษนะฮะ แล้วคุณจะเจ็บใจอ๋อ <laughs> คุณได้ Three of Swords นะฮะชาวราศีเมษนะเพราะฉะนั้นคุณเองคงไม่อยากจะเอาตัวเองไปผูกพันกับความสัมพันธ์ในลักษณะนี้นะฮะเพราะฉะนั้น คือมันเป็นยังไงรู้ไหมมันเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองเห็นความสัมพันธ์ใหม่ที่มีเข้ามาแล้วตัวคุณเองอาจจะรู้สึก ฉันไม่อยากจะทิ้งความสัมพันธ์เก่าไปฉันยังอยากจะอยู่อย่างนี้ฉันอยู่ไม่ได้ฉันไปไหนไม่ได้ฉันเขาเป็นครอบครัวของฉันเขาเป็นสามีของฉันแล้วคุณเองก็จะต้องเหมือนกับแบกรับความรู้สึกตรงนี้ไปนะฮะด้วยสถานการณ์ของตัวเองนะครับผมโอเคอ่ะมันไม่ได้แย่ไปซะหมดนะฮะสำหรับชาวราศีเมษนะครับเดี๋ยวเราไปดูพลังงานของ <laughs> การงานของคุณคุณได้ The Moon นะฮะ The Moon โอเคในเรื่องของ The Moon เป็นลักษณะที่ตัวคุณเองอาจจะได้รับโอกาสดีบางอย่างนะแต่ว่าตัวคุณเอง อาจจะไม่เข้าใจสิ่งที่เขาหยิบยื่นให้หรือโอกาสที่หยิบยื่นให้ตัวคุณเหมือนกับลังเลไม่มั่นใจสำหรับชาวราศีเมษนะฮะถ้าใครมีโอกาสเข้ามาผมอยากจะบอกว่าให้คุณทำให้เต็มที่ให้คุณลงมือให้เต็มที่เลยพลังงาน The Moon เป็นพลังงานที่ตัวคุณมีความสงสัยและไม่เข้าใจในสถานการณ์มันทำให้ตัวคุณเอง ปิดโอกาสที่ดีของตัวคุณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย The Moon มันหมายถึงสิ่งที่คุณเองอาจจะต้องทำให้ความรู้สึก การกระทำความรู้ตรงนี้กระจ่างนะฮะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองจะต้องเป็นดวงอาทิตย์เป็นแสงส่องทางของตัวคุณเองในราตรีที่มืดมิดนะครับด้วยพลังงานของ The Moon นะเพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้ตัวคุณมีโอกาสแต่ว่าใช้ไม่ได้เต็มที่ผมอยากให้คุณประสบความสำเร็จโดยเฉพาะสิ่งที่เป็นเรื่องของการงานของคุณเพราะคุณได้พลังงานของชาวธาตุไฟที่เป็น King of Pentacles แล้วมันหมายถึงอะไรมันหมายถึงการเลื่อนขั้นมันหมายถึงเงินที่จะมีเข้ามามันหมายถึงความสำเร็จมันหมายถึงทรัพย์สินนะครับผม ความรักหรือว่าการเงินอาจจะคือผมคิดว่าหลักๆคือความรักนะครับผมที่มาอาจจะมีปัญหาสักหน่อยแต่ว่า ความรักมันกินไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ไหนใครบอกว่าความรักกินได้บอกมาสิ <laughs> เงินทองมันกินได้นะ <laughs> เงินทองมันซื้อข้าวกินได้ความรักมันซื้อข้าวกินไม่ได้นะฮะในจุดนี้อาจจะต้องคิดในลักษณะนั้นไปก่อนนะครับผมโอเคต่อนะฮะสำหรับชาวราศี สิงห์ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานของชาวธาตุไฟนะชาวธาตุไฟได้แก่ชาวราศีเมษสิงห์และธนูสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยละกันนะครับผมสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้หมอปองกดเข้าร่วมนะฮะและปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง MORPONG 999 พลังงานธาตุไฟนะครับผมโอเค เมษสิงห์ธนูนะฮะ ความรักเขาได้อันเนี้ย <laughs> ว้าวโอเค พลังงานโดยรวมนะครับผมสำหรับ ชาวธาตุไฟนะฮะ พลังงานโดยรวมคุณได้ Page of Swords นะฮะ Page of Swords รักสนุกไม่ผูกพันนะครับผม <laughs> พลังงานโดยรวมนะฮะไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์จริงๆ อย่างเดียว Page of Swords เป็นลักษณะที่ตัวคุณเองยังอยู่ในเฟสอยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมข้อมูลรวบรวม เขาเรียกอะไร เหตุผลต่างๆที่จะตัดสินใจหรือว่าทำความเข้าใจทำความรู้จักเป็นลักษณะที่คุณเองยังใหม่ในสถานการณ์นี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอะไรที่ใหม่ในสถานการณ์นี้ของตัวคุณนะอาจจะเป็นทั้ง3เรื่องก็ได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์การงานแล้วก็การเงินของคุณนะฮะโอเคจริงๆสิ่งที่ใหม่สำหรับตัวคุณและน่าสนใจมากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการเงินนะ <laughs> โอเคในพลังงานนี้นะฮะในเรื่องของการงานของคุณคุณได้ Nine of Pentacles นะครับผม ค่อนข้างดีนะฮะโดย aspect ที่ตัวคุณเองจัดการสถานการณ์ได้ค่อนข้างดีนะครับ King of Pentacles เป็นพลังงานที่ตัวคุณได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของการงานนะฮะให้คุณมองหาเจ้านายให้คุณมองหาคนที่ เขาเรียกอะไรในระดับหัวหน้างานในระดับสั่งการนะครับ The Fool อ้าวโอเค ผมคิดว่าในสถานการณ์นี้ตัวคุณเองจะเจอความท้าทายอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนกับเวลาคุณเอง เสนองานนำเสนองานอะไรออกไปเนี่ยตัวคุณเองอาจจะเหมือนกับคุณเองต้องไฟท์คนเดียวหัวหน้างานอาจจะช่วยเหลือคุณในแค่ระดับหนึ่งแต่ว่าเพื่อที่ให้ได้ประโยชน์หรือได้ความสำเร็จมากๆเนี่ยตัวคุณเองจะต้องลุยเดี่ยวนะครับผมด้วยพลังงานของ The Fool เนาะคุณเองจำเป็นจะต้องตัดสินใจและลุยเดี่ยวในสถานการณ์นี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเองจะต้องเตรียมตัวค่อนข้างดีหน่อยนะฮะ ผมคิดว่าด้วยความที่เป็นธาตุไฟเนี่ย คนที่จะเต็มตัวดีที่สุดน่าจะเป็นราศีสิงห์นะผมคิดว่าราศีสิงห์เนี่ยจะเตรียมตัวดีที่สุดถ้าเทียบกันในธาตุไฟทั้งหมดในลักษณะที่ราศีเมษราศีธนูเนี่ยเหมือนกับ ตรงนี้เสร็จแล้ว <laughs> เอาเท่านี้แหละไปอย่างนี้เลยลุยเท่านี้นะ เป็นลักษณะแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าผมเป็นห่วงราศีธนูกับราศีเมษนะฟังดีๆสำหรับชาวราศีธนูราศีเมษนะครับในพลังงานย่อยของคุณนะแต่ว่า ผมคิดว่าโอกาสนะมีไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนสักเท่าไหร่แล้วคุณเองจะต้อง จัดการสถานการณ์ด้วยตัวคุณเองเป็นหลักนะครับโอเคคราวนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณ The Emperor Nine of Swords และ The Lover ผมรู้สึกว่าตัวคุณเองมีโอกาสมาตั้งหลายครั้งใครราศีเมษบ้างในไลฟ์เนี่ยบอกมาเลยใครราศีเมษใครราศีเมษ คุณพิมพ์ไปเลยว่าฉันจะต้องเดินออกจาก สถานการณ์นี้ให้ได้ฉันต้องเดินออกจากสถานการณ์นี้ให้ได้เพราะอะไรเพราะตัวคุณเองยังรู้สึกยึดติดอยู่กับสถานการณ์นี้นะแล้วมันไม่เป็นประโยชน์กับตัวคุณด้วยพลังงานของ Nine of Swords ไม่เป็นประโยชน์เลยแล้วโอกาสที่ดีของคุณเนี่ยมาอยู่ตรงนี้แล้ว โอกาสที่ดีของคุณไหนใครธาตุไฟครับ คือมันเหมือนกับสถานการณ์ที่ดีโอกาสที่ดีมายืนอยู่หน้าคุณนะแต่คุณปฏิเสธมันคุณไม่สนใจมันคุณ don't care not care นะเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าตัวคุณเองมันถึงเวลาแล้วล่ะครับนะฮะสำหรับชาวธาตุไฟทั้งหลายนะก่อนที่ไฟ ในใจของคุณจะลุกโชนนะฮะมอดไหม้นะครับผมไปกับสถานการณ์ที่ไม่เป็นประโยชน์กับตัวคุณเองคนที่ไม่ได้สนใจตัวคุณคนที่ไม่ได้ รักคุณอย่างจริง คนที่คุณเองไม่อยากจะใช้ชีวิตกับเขาในลักษณะนี้ถึงแม้ว่าคุณจะชอบเขา คือคุณต้องแยกนะในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยคนที่คุณจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยมันจะต้องดีในระดับหนึ่งกับคนที่คุณชอบ นะ ถ้าเกิดคนที่คุณชอบไม่สามารถมาอยู่ร่วมกันได้ ซึ่งผมคิดว่าในพลังงานของ Nine of Swords เนี่ยทำให้คุณรู้สึกอย่างนั้น มันถึงเวลาที่คุณเองจะต้องเปิดโอกาสให้ความสัมพันธ์ใหม่ โอกาสใหม่เกิดขึ้นนะครับ อย่าไปเสียเวลานะฮะ โอเคไหม โอเค คราวนี้ในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไร คุณได้ The World The Justice และ Queen of Cups นะฮะ <laughs> อดยิ้มไม่ได้นะฮะสำหรับชาวธาตุไฟนะครับผมไหนใครธาตุไฟธาตุไฟหรือเปล่าธาตุไฟธาตุไฟธาตุไฟ หรือมาส่องธาตุไฟนะถ้าเป็นธาตุไฟหรือใครมาส่องธาตุไฟเนี่ยผมบอกเลยนะว่าคุณเองคือเขามีโอกาสที่คุณเองน่าจะเป็นเหมือนกับ Sugar Daddy เป็นคนที่เข้ามา support คุณ เป็นคนที่จะเข้าไปช่วยเหลือเขา เป็นคนที่เข้าไป support เขา เป็นคนที่จะspend หรือว่ามีเขาเรียกอะไรการสนับสนุนในทางใดทางหนึ่งกับตัวเขาโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่พร้อมนะครับผมในเรื่องของการเงิน มีคนที่จะคอยช่วยเหลือนะครับผม มีคนคอยที่จะช่วยเหลือตัวคุณอยู่ในเรื่องของการเงิน เพราะฉะนั้น รับได้ผมบอกรับได้นะชาวธาตุไฟรับได้นะแต่เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าคือ การช่วยเหลือตรงนี้เรื่องของการเงินตรงนี้จะมีผลประโยชน์บางอย่างแอบแฝงอยู่ เพราะว่ามันเป็นพลังงานของ Queen of Cups นะจะมีคนช่วยอยู่นะครับผมแต่ว่าระวังระวังเท่านั้นเองในเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างที่เขาช่วยเหลือแล้วหวังผลอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครจะได้รับผลนี้น่าสนใจในเรื่องของการเงินเดี๋ยวดูเลยดีกว่าสำหรับชาว